ครับ เดี๋ยวจะวิธีรีเซ็ต
ครับครับ
ตัวเนี้ย จัมป์อ่ะ เราจะยังไม่ได้จัมป์นะ ตัวนี้คือปกติบูตได้
ครับสวัสดีครับ
แต่ทีเนี้ยจะจะรีเซ็ตให้ off ไฟก่อนครั้ง อ่ะ off ไฟเสร็จ
ครับอินฟอร์มาหก
หา
อ่าผมสอบถามเบื้องต้นหน่อยครับนี่โทรจากไหนนะครับ
หาอะไรที่เป็นสายไฟหรือเป็นนี้ก็ได้ คีบไว้ อ่ะ
ครับ
เดี๋ยวดูไฟนะครับ อ่ะ
คือทางพี่เป็น end user
พอ on ไฟ
Daily อาจากพี่คือ Daily Hill จากบริษัทที่ที่โอนผ่านเนี่ยชื่ออะไรนะครับ
เนี่ยครับพอ on ไฟเสร็จก็จะเห็นว่ามันจะติดอยู่สองหลอด เนี่ย หลอดเหลืองกับหลอดแดงติดค้าง
ที เอ ซี
อ่ะ นี่ก็รอจนกว่าตัวไฟแดงกระพริบ
โอเคครับ โอเคตอนนี้โปรแกรม Informa หกร้อยอันนี้พี่ติดปัญหาเรื่องอะไรอยู่ครับ
แล้วก็ปล่อย ปล่อยเสร็จก็จะเห็นว่าไฟแดงอ่ะกระพริบอยู่ ไฟแดงกระพริบอยู่ แล้วก็ off ไฟ
ครับ
off ไฟหนึ่งครั้ง เสร็จแล้วเอาจัมมาจัมไว้ที่
ครับสิบเบอร์
อ่า จัมคู่บน เสร็จแล้ว on ไฟ
จำนวนการรอบโทรพี่ได้เซ็นหรือยังหรือยังไม่ได้เซ็นครับ
อ่า เห็นไหมครับ
เก้ารอบ
ก็จะขึ้นทั้งสี่
เพราะเพราะถ้าสมมติอ่ามันถึงว่ามันโทรไปสมมติสิบเบอร์ใช่ไหมครับมันจะวนกลับมาครับ
สี่ดวง แล้วก็จะมี หลอดบนสองหลอดติดกับหลอดแดง
จนกว่าจะมีคนกดตอบรับอะครับ
อ่ะ ตัวเนี้ยคือบูตได้ปกติ
อันนี้เบื้องต้นพี่